สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC พรานต้นครับผม สวัสดีช่วงบ่ายๆก็หลังจากที่ช่วงเช้าออกมาค่ะได้แต้มหนึงครับผมพี่น้อง ก็ออกมาช่วงบ่ายครับผมออกมาแพ็คคูได้ครับบาทนี้พี่น้อง เอาเจ้า ตัวนี้เป็นนกฝึกนะครับเด้อเป็นนกฝึก เจ้ามนต์ดำครับผมก็เป็นนกของน้องทาง FC ทางเกาหลีครับผมเพิ่นฝากให้ฝึกว่าสั่น ครับผมเพิ่นฝากให้ฝึก เป็นนกฝึกครับผมพี่น้องเจ้ามนต์ดำว่าสั่นมีอ่างสามอ่างสี่นี่แหละพี่น้อง แล้วก็อีกตัวนึงครับผม ตัวนี้เป็นเจ้าตีน้อยครับผมออกมาละ กาสี ติดไม้ให้เจ้ามนต์ดำก่อนแหละครับผมตอนแรกเพราะว่าเจ้าของเพิ่นอยากได้ยินเสียงครับผมแล้วก็อยากรู้ว่ามันขันจังใดแบบใดหรือจังใดเนาะครับเนาะเอาผมสิติดไม้เจ้ามนต์ดำก่อนนะครับเด้อ แต่ว่าสิใส่เจ้าตีน้อยขึ้นน้ำแหละครับผมแต่ว่าสิบ่ได้ติดไม้ติดกล่อง เอาไปลุยเลยครับนี่ครับสภาพไม้นี่ครับสภาพไม้ เป็นโคกครับผมเพิ่นไถเพิ่นดุดออกแล้วก็ติดนี่ครับเพิ่นวานเขาไว้นี่ ครับผมเป็นให้หน้าเป็นยังไป ครับผมนี่สภาพ ก็เป็นไม้มือเศร้านี่แหละครับผมที่ได้ละได้ใส่เจ้าตีน้อยใส่ค้อนเก่าที่มือเศร้าที่ได้แหละครับผมไว้แล้วก็สีผ้าเจ้าม่นดำนี่ไป หาหม่องตั้งกล้องตั้งยังครับผมติดไม้เอาลุยครับผมพี่น้องบ่เสียเวลาครับผม ใส่เจ้าม่นดำไปพูดนะครับพี่น้อง เนี่ยบ่ขันจักควมอยู่ เป็นนกฝึกแหละครับผม ขันยากเนี่ย ตอนนี้ก็ล่ออย่างเดียวล่อให้นกปลาบินเข้าไปเพราะว่าผมใส่ต้นต้นหวงเลยครับผม กาว่าต้นหวงเลยต้นเป็นต้นข้อ ไปไปแห้งๆ นกปลามักห้อยอยู่แหละครับผม ลองเบิ่งเป็นจังไดสิได้ฟังคารมเพิ่นนำกันบ่เพิ่นคือว่าคักมาแน่แท้ ส่วนเจ้าตีน้อยพูดครับผมฝากปลานี่ไปพุ่น แต่ตั้งแต่บ้างสาวเหียกจนจนจักคู่กากากอยู่จัก เป็นจังไดแล้วบุผมเดี๋ยวค่อยสิจอบไปเบิ่งครับเป็นจังไดก็ได้ เจ้ามนต์ดำส่งสิบ่เอาครับผม มีนกปลาอยู่ใกล้ๆอยู่เด้ครับขันโยนอยู่แต่ว่าหันบ่เอาเลยตอนนี้บ่ขันบ่คือจังไดบุ ส่องกล้องมันเห็นยางโคกเล็กโคกเล็กอยู่ในพะเนียดนะ คันขันก็น่าสินิ่งกว่านี้ นกปลาขันอยู่ข้างๆนะครับอ้อมๆกันอยู่นี่แหละ สองตัวสามตัวอยู่ ยินเสียงขันเรื่อยๆมาเรื่อยๆอยู่ นกปลาง่อยตดปวดที่เรื่องหัวแหละครับผมตอนนี้พี่น้อง คือบ่เห็นปากเห็นวายจังได คือมิด เอานกปลาซ่องกลมซ่องกลมซ่องอยู่จังได คือใดคือสิลง สองตัวครับผม คันลงมาก็แม่นๆล่ะสู้ละ แต่นก เจ้ามนต์ดำเสียวจังไดเท่านั้นล่ะตอนนี้ ส่งสิอยากลงมาอยู่นกปลาซ่องกลมๆซ่องๆอยู่พี่น้อง ปึ๊บอยากมาน้อยนึงครับ กลมซ่องกลมซ่องอยู่พี่น้องเอาแท้ละ เพื่อนนี่เสียวจังไดนี่เจ้ามนต์ดำนี่ ขี้แตกเหี้ยๆแล้วบ่ ลงมาแท้ละ ตัวใต้ๆนี่ลงมาแท้ละกลมซองกลมซองอยู่ นั่น ว่ามันเสียงว่ามีนกเรียกเหรอครับผมพี่น้องน่าจะเป็นเจ้ามนต์ดำครับผมเรียกที่นี่ นี่นี่นี่ พอนกป่าบ่มีปฏิกิริยาครับเทิงๆ อ๋อแม่นอีหลีครับคู่แล้วคู่แล้ว เป็นคู่อ้างครับ เอา นกป่าบ่สู้นะครับนกป่าบ่ปากแล้วตอนนี้ นิ่งเลยนกป่า เป็นนกสไตล์เรียกซ่าๆเยินๆนะครับเจ้ามนต์ดำ อืม เป็นนกเฮ็ดเรื่อยๆสไตล์เยินๆ โอ้ลม นกป่าบ่สู้ครับผมน่าจะเข้ามาง่อยโดยด้วยความมันเคยชินแหละครับผมพี่น้องแต่ว่า เขามาตอนนี้เจอเจ้ามนต์ดำเข้าไป เจ้ามนต์ดำนกป่าบ่โต้ก็ครับเรียกเรื่อยๆครับเยินๆซ่าๆแล้วก็ หยุดเป็นจังหวะจังหวะไป ตอนนี้กำลังเรียกขึ้นไหม ตอนนี้ที่เห็นนี่บ่มีคารมนะครับพี่น้องเรียกไปเรื่อยๆครับผมเจ้ามนต์ดำ ย่างไปจอบเบิ่งเจ้า ตีหน่อยครับผมมีนกป่าบินเข้าไปตัวนึงของย่านี่ กำลังอัดเอากันอยู่ นกป่าจักสิสู้บ่สู้ดอกครับผมแต่ว่าเจ้าตีหน่อยนี่อัดเอาอย่างนี้เลย ส่วนฝั่งนี้ก็ยังปกติครับผมยังบ่มีหยังเกิดขึ้นอยู่ยังก้อยตดปวดติดเปียอยู่ แต่ว่า เจ้ามนต์ดำนี่ดึงอยู่ครับผมคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่ นกป่าสองตัวนี้บ่สู้ครับผมต้องรอตัวใหม่พุ่นล่ะเข้ามาคันสิสู้ก็ได้ เบิ่งอาการแล้ว นกปลาออกเลยนะครับตัวนึงพี่น้องเหลือตัวนึง ก็ตามที่สังเกตเจ้ามนต์ดำนี่ก็ใช้ได้ครับผมเป็นนกที่ ใช้ได้อยู่ดอกนี่นกปลาบ่ตู่ซื่อๆ ก็เงียบไปพักนึงก็ นกปลาขยับตัวก็นกปลาติ่งขิ้งก็คู่อยู่ครับผมคู่จาดอายุเรื่อยๆอยู่แล้วก็เรียก ตอนนี้นะนกป่าน่าจะเริ่มสู่แล้วครับผมน่าจะเริ่มเถียงแล้วพี่น้อง อดบ่ได้คือกันล่ะ นั่น นั่นผมว่ามันเสียงนกป่าแหละเสียงใหญ่กว่าเจ้ามนต์ดำนี่ ส่งกลมซองกลมซองพี่น้องหันบ่ลง เจ้ามนต์ดำขันโยนบัดนี้ ไต่มาแล้วไต่มาแล้วไต่มาแล้วสิสิตัดสินใจสู้กับบ่จักเด้อบาดนี้ นั่น ฮ้อนแดดบ่ไต่เขาห่มบ่ นั่นส่งกลมๆซองอยู่ครับพี่น้องหัวต่ำๆไหม เป็นตะลงมาอยู่เด้ แต่ฟอวันนี้ดนแล้วครับผม ตอนนี้เจ้ามนต์ดำคันโยน หลอกล่อเอาสมซื่อเพิ่นนั่นล่ะ มนต์ดำ กำลังเป่ามนต์เสร็จ ไว้เอานกปลายตอนนี้ นั่น ว่าต่ำๆครับผมแต่ลงอยู่เด้ ติดตะไลขึ้นทั้งฟ้านะครับม้วนลงมาแล้วม้วนลงมาแล้ว ลงมางาเก่าพี่น้อง เอาลงมาคู่อยู่เอา สู้ได้ไหมบาทนี่ มันสิเริ่มสู้กับว่าจักเด้อบาทนี่เด้อ ส่งสิศูนย์มันคือจังใด นกปลาเขาไปตัวหนึ่งบอกพี่น้องเขาว่าต่ำๆอยู่ไหมครับ แม่นอีหลีแม่นอีหลีเต้นขึ้นไปหากันแล้ว โอ้ย ไปใส่คนเล่นเสืออยู่ จะม่วนดำคู่อ่างเลยครับผม คอยคู่อ่างแล้ว เสือเตเว้ย นกป่านี้แล้วเด้อครับ <coughs> บ่สู้ เจ้ามนต์ดำก็เศร้าเฮ็ดและบาดนี้นกป่าบ่อยู่ ผมย้ายเจ้า ตีน้อยมาไว้ด้านหลังแล้วครับบาดนี้ตรงกันขามเลยพอดีก็สิได้เบิ่งทั้งสองตัวเลย ตอนนี้เจ้าตีน้อยกำลังเรียกนกป่าอยู่ครับผม ขั้นนกป่าเขาก็สิหันกล้องไปทางเจ้าตีน้อยนะครับผมแต่ว่าหันสิบ่มีไม้นะครับพี่น้อง นกป่าลอยเข้าไปหาเจ้า มนต์ดำอีกแล้วครับพี่น้อง บ่ไกลเด้อครับมันบ่ห่างครับผมสามเมตรอื้อเอ้ามีโอกาสเด้อครับขนาดกันจังซี่ น้อง ซื้อไปเทเข้าไปเทิงๆเลยครับผม โยดลงมากันแม่นล่ะ สู้บ่ สู้ได้ส่ำใด เขามาคู่สู้ได้ครับว่าหั่น ส่งสิเอาการอยู่ ว่าถึงจังหวะนี้คือนิ่งนะผู้บานนี่ ว่าสิเอาจริงนี่ คู่อยู่คู่อยู่ คู่จัดไว้อยู่พี่น้อง คู่จัดไว้อยู่ นกป่ายังไง ฟอกันไปฟอกันมาออกซ้ำครับพี่น้องเจิดลงข้างใต้ละใกล้ๆนะครับผมลงกิน บ่ได้ตั้งใจสิเขามาสู่เต็มร้อยหรอกครับพี่น้องตั้งใจสิลงมาลงหากิน โอ้ย คงสิบ่มีหยังแล้วครับผมพี่น้องตอนนี้นกป่าเงียบกริบเลยครับผมนกต่อก็บ่ปากจักตัวเลย เจ้า ตีน้อยก็บ่ต้องไปห่วงดอกครับผมเพราะว่าบ่ได้ตั้งใจสิใส่เอาตัวครับมื้อนี้ เพราะว่าตั้งใจสิติดไมค์ติด ตั้งกล้องอ่า เบิ่งเจ้ามนต์ดำครับผมเพราะว่าเจ้าของเพิ่นอยากเห็นว่าซั่นว่าเล่นจั่งใด แล้วก็ตอนนี้ก็มีรถมาเกี่ยวอยู่ข้างๆนี่ครับทุ่งข้างๆนี่ <coughs> เสียงดังเหลือเกินอีกอีกอีกอยู่นี่ครับพี่น้อง ก็คันแม่นนก ขันก็คือสิบ่ได้ยินดอกครับบ่รู้เรื่องดอก รถเกี่ยวมาลงพอดี ก็สิถือโอกาสปิดคลิปเลยแหละครับผมพี่น้องก็นกลงแล้วก็กลับบ้านครับผมกลับแต่เว้นแหน่มื้อนี้พักผ่อน เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้ก่อนครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ